ไม่ได้เอาลำโพงมอนิเตอร์มา พูดได้เลย
ลำโพงมอนิเตอร์เหรอ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไฟมันเป็นเงาเงาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอเคสว่างขึ้นแล้ว แต่มันยังเป็นเงาเงาอยู่เงาเงา
ตอนนี้มีคนดูแล้ว2 คน
มาสองคนแล้ว สวัสดีนะคะ โอ้โห ไฟจ้ามาก เข้ามาแล้ว
ยายมาแล้ว
ได้ยินเสียงครูนกเล็กชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณปราณปรียาเสือเพชรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
ได้ยินเสียงคุณนกเล็กไหม
ได้ยินเสียงครูนกเล็กไหมคะขึ้นมาแล้ว75แล้ว โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ใครเอ่
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะน้องแอลนะคะ สวัสดีน้องไอริน ยายมองเห็นไหม
เห็น เห็นหนังสืออะไร
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักตัว
ไม่รู้จักตัว
คุณยาย
เห็
<laughs> อ่
นั่ง
นแต่เป็นแถว
า คุณลาวีแนนบอกว่าครูมีแรงบันดาลใจในการเป็นครูภาษาไทยยังไงคะ แรงบันดาลใจของครูก็คืออยากให้ เด็กๆอ่านออกนะคะ อยากให้เด็กๆอ่านออก อยากให้เด็กๆรู้หนังสือ นะ
เดี๋ยวมาใกล้ๆ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยการที่เด็กๆเนี่ยอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็เขียนให้ถูกต้องอ่านได้ถูกต้องด้วยนะคะ อยากให้เด็กๆอ่านออกก็เป็นแรงบันดาลใจ อยากให้เวลาเห็นเด็กอ่านหนังสือได้ มันก็รู้สึกชื่นใจ แบบอุ๊ย เด็กเขาอ่านได้อ่ะ เด็กเขาอ่านรู้เรื่อง แล้วก็โต้ตอบได้ตอบคำถามได้เงี้ยเขียนได้ดีใจปลื้มใจไปด้วยเลย อันนี้เป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยค่ะ
มีคนถามว่า คุณยายคนนั้นชื่ออะไรจำไม่ได้ครับ แหมไม่ได้ดูนาน ทุกคนให้ทายว่าคุณยายคนนี้ชื่ออะไร
ได้ยินเสียงชัดเจนเลยขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
เริ่ม 10 9 8 7 6
คุณยายอะไรเอ่ย
5
คุณยาย คนที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ข้างหลัง ชื่อคุณยาย
4
คุณยายอะไร
3 2ไหนคุณยายอะไร
ยายช่วยค่ะ ยายช่วย
เลิศ
เก่งมาก ยายช่วย คุณยายชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยสิคะ วันนี้ คุณยายมาไลฟ์สดใน YouTube ครั้งแรกเลยนะคะ เนี่ยมาคุยสดเลยเนี่ย คุณยายชื่ออะไรคะ
ที่ยายบุญช่วยค่ะ
ว้าว
ผมชอบภาษาอังกฤษคุณพีบอกว่าผมชอบภาษาอังกฤษว้าวดีเลยนะคะภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลเนาะสามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลกนะคุณนกเล็กก็ชอบนะคะภาษาอังกฤษนะ
แล้ว
หนูอ่านภาษาอังกฤษได้ค่ะเก่งมากเลยค่ะคุณอิโมจินะคะ เยี่ยมมาก
อยู่จังหวัดอะไร
ๆอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้ครูนกเล็กอยู่กรุงเทพนะคะแต่ว่ายายมาจากจังหวัดอะไร ยายมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ชอบช่องนี้มากเลยคุณพีเอ็มบอกว่าชอบช่องนี้มากเลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ทำสระ อีเอาฮอนกฮูกมาใส่อ่านว่าอะไรหญิงบุญช่วยฮอนกฮูกใส่สระอีอ่านว่าอะไรคะ
อ่านไม่ได้ละลืมละ
<laughs> โอ้ตายตายลูกศิษย์ครูนกเล็ก
ลืมลืมไปละ
<laughs>
มันนาน
สงสัยเราต้องมาทวนใหม่แล้วป้า
ต้องทบทวนใหม่แล้วน่ะ
ต้องเรียนใหม่แล้วป้า
นี่คือสระอีเอาฮอนกฮูกมาใส่อ่านว่า
จออีจี
นั่น <laughs> เอาฮอนกฮูกมาใส่อ่านว่าจออีจีเป็นไงล่ะเป็นไง <laughs> อยากคุณเอ็มพีบอกว่า อยากให้ทำคลิปอีกขอบคุณมากนะคะคุณภาษาญี่ปุ่นเมื่อกี้บอกทักทายนะคะ <laughs> มีคุณทิติวัฒน์บอกว่าถูกด้วย <laughs> ถูกด้วยอ่านถูกใช่ไหมคุณยายอ่านถูกใช่ไหม
สมัยนี้เขาต้องอ่านกันแบบนี้ค่ะไปอ่านหอยอีโอล้าสมัยเราต้องอ่าน่ว่า
ใช่ ใช
จี
<laughs> วันนี้พี่ถูกใจน่ารักมากเลยน้องเพชรพลอยบอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ไทยรัฐบอกขำกากเลย บอกว่าอะไรนะ E Z แปลว่า easy โอเค ไหนเอ่ย ผมเป็นผู้ติดตามใหม่ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามกัน หนูชอบดูขอบคุณมากค่ะช่องนี้สนุกดีขอบคุณมากนะคะขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนบอกว่าสนุกเนาะดีใจไหมคะยายบอกว่า
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากค่ะ
อ่า
นี่อ่ะนี่คุณกนกออนบอกว่านี่คือสระอีเอาฮอนกฮูกมาใส่อ่านว่าอะไรนะยาย
อะไรนะ
นี่คือสระอีเอาฮอนกฮูกมาใส่ อ่านว่า
จออีจี
เลิ
<laughs>
ศ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจออีจี <laughs> เออ เอออ้าวดีไหมล่ะ เลิศน่ะเลิศ โอเค อืมอ๋อคุณภาษาญี่ปุ่นบอกว่าเป็นผู้ติดตามยุคแรกเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะทีทีคุณทีทีบอกว่าสนุกมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก น้องคนนั้นหายไปไหนคนไหนเอ่ยคนไหน
คุณน้องคนนั้นอยู่นี่ชื่อน้องอะไรอ่ะน้องคนนั้นหมายถึงใครคะ
อ่า อืมคนไหน
โอ้ภาษาญี่ปุ่น
โอ้นี่ภาษาญี่ปุ่นมา
Japan
ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
อาริกาโตโกไซมอนใช่ไหม
อืมใช่ใช่อ่ะเออใช่ใช่เปล่า โอไฮโอ เออโอไฮโอสิโอไฮโอยายทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นสิโอไฮโอใช่ไหม
โอไฮโอ
โอเฮโอ
อ่ะมันโอไฮโลแล้ว
อาริกาโตโกไซมัส
<laughs> จะเป็นเล่นไฮโลแล้วไม่ใช่นะ
อาริกาโตโกไซมัส
อืม เออ
อีกาโตะโคเซมัส
เจ้าของภาษากำหมัดแล้ว
เออ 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 โอเค อันนี้ต้องใส่ภาษาอังกฤษอีโมจินี่ต้องใส่ภาษาอังกฤษค่ะ อืม ตอบนะคะโอเค อ่ะในอันนี้เอาหัวเราะมากไม่ได้ หัวเราะมากไม่เจ็บคอเหรอคะเออไม่เจ็บค่ะตอนนี้เพิ่งหายหวัดนะคะ ฉันสามารถแต่งงานกับลูกสาวของคุณได้เอ้ย ตายแล้วนี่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 โดนต่อยเลยนี่นี่นี่ <laughs> พ่อเขาห่วงนะ
ลูกสาวคนไหน
อ่ะลูกสาวคนไหนคนนี้เปล่า
คนนี้หรือเปล่า
นี่
คนนี้หรือเปล่าหรือว่าคนนี้
<laughs> ลูกสาวคนไหนคนนี้ได้ไหมคนนี้ได้ไหม มีคนมาจีบได้ไหม
ได้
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 โสดหรือเปล่า
ได้
โสดไหมคะ
สด
โสด <laughs> โสดหรือสด
สด
ฮะ
สด
สดสดนะ
เลิ
สด
ศ
ฮะ โสดหรือสด
สด
โสด
อืม
ยังโสดยังโสด นี่ดูคุณยายทีไรขำทุกทีนะคะขอบคุณมากนะคะ
พ่อไม่ห่วงเหรอคะ
อืมพ่อห่วงไหมคะพ่อห่วงไหมคะ
พ่อห่วงไหมคะ
พ่อห่วงไหม
พ่อหวงค่ะ
<laughs> พ่อห่วงค่ะพ่อห่วงนะคะจีบไม่ได้แล้วว่าอืมมันมีโรคไม่หาย ไม่สบายไหมคะ โรคไม่หายไม่สบายเป็นยังไงโรคไม่หายไม่สบาย แปลไทยเป็นไทยสิอืม โอ้ เมื่อก่อนหนูดูคลิปครูนกเล็กเยอะมากคุณเพชรพลอยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะไหนพ่อ พ่อไปไหนอ่ะพ่อไปไหนแล้วคะ พ่อไปไหนแล้วคะ
พ่ออยู่บ้านค่ะ
พ่ออยู่บ้านเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อพ่อห่วงมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม อ่ะ
ระวังดีๆนะ
นี่ คุณทิติวัฒน์บอกว่าอะไรเอ่ยใกล้ก็ไม่ใกล้ไกลก็ไม่ไกลอะไรคะ มองเห็นอยู่อะไรอะไร อะไร
จมูก
อะไรคะ
หรือว่า
จมูก
ขนตา
ขนตาก็ได้นะ
คนตา
ขนตาใช่ไหม
เออ
ขนตาถูกไหมคะขนตา ขนตาถูกไหมเฉลยหรือเปล่าครูนกเล็กอยู่โรงเรียนไหนครับเดี๋ยวผมไปครับโอ้โหครูนกเล็กอยู่โรงเรียนบางมดตันเปานะคะ ชอบตอนที่ครูนกเล็กไปออกรายการรายการไหนเอ่ยชอบออกรายการไหนคะ หลายๆรายการ รายการพี่แจ๊ดใช่ไหม รายการพี่แจ๊ด รายการอะไรนะชื่อตอนรายการอะไรนะ ก็มาดิครับใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ไหนเอ่ย ไม่อ่านผมอ๋อวอน้อยเป็นคนตลกไม่อ่านผมอะไรเอ่ยอ่านพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาลูก คุณครูก็ค่อยๆอ่านนะคะคุณครูค่อยๆอ่าน นี่คือสระอีเอากอไก่มาใส่ อ่านว่าอะไร
อ่านว่าจอยจี
อย่ากระจอยอีจี <laughs> เลิศ
มันลืมไปหมดละ
นี่คือสระอีเอากอไก่มาใส่อ่านว่า
เออ กอยกี
ว้า
เออ
ถูกต้องนะคะถูกสักที <laughs> ขอมุกหน่อยค่ะขอมุกหน่อยค่ะ
มุกไม่มีอ่ะมันแพง
อ๋อไปเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าเบสอ๋อค่ะคุณเบส โอเค น้องบ้านผมตั้งชื่อตุ๊กตาว่าถูกใจว้าวถูกใจ
ต้องกอดทุกวันเลยนะ
เหมือนตัวแทนถูกใจใช่ไหมคะ เอ๊ะคาน้อยเป็นคนตลกไม่อ่านที่ผมพิมพ์เลยเดี๋ยวคุณนกเล็กค่อยๆไล่อ่านค่ะบางอันอ่านไม่ทันขออภัยด้วยนะคะพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาครูนกเล็กพยายามจะค่อยๆอ่านนะคะขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าครูนกเล็กอ่านไม่ทันเนาะ พระท่องเที่ยวที่พักอาศัยอยู่ในบ้านเราจะทำให้เกิดความรู้สึกแล้วพักไว้ให้ดีที่สุดอะไร อะไรอะ พระเครื่องท่องเที่ยว อะไรอะ <laughs> งงอ่ะค่อยๆอ่านไปดีแล้วนะฉันเป็นคนเวียดนามอ๋อชินเจ้านะคะเวียดนามเอายาย
ชินจา
ทักทายเวียดนามหน่อย
ว
ทักทายชาวเวียดนามหน่อยชินเจ้า
ชิงเจ้า
ชินเจ้า
ชิงเจ้า
<laughs> ชินเจ้านะคะชินเจ้านะ อ่ะ ไหนเอ่ยขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณมากนะคะ ทำคลิปใหม่เหรอครับ ยังก็ทำคลิปเรื่อยๆนะคะทำ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์หรือบางวันที่ตอนเย็นครูนกเล็กอาจจะกลับมาเร็วอะไรก็จะ ได้ถ่ายนกอะไรไม่ใช่ของเรานกอะไรคะ นกอะไรคะ นกอะไรไม่ใช่ของเรา ห้ามลอกคำตอบห้ามลอกคำตอบ ตอบเอง
ล่าสุดถาม
ฮะ
นกอะไรไม่ใช่ของเรา
นกอะไรไม่ใช่ของเราอยากถามอะไรให้เด็กหญิงบุญช่วยตอบนี่พิมพ์มาเลยค่ะ นกอะไรไม่ใช่ของเรา
นกอะไรวะนึกไม่ออกอะนก
นกอะไรคะ นกอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
<laughs> นึกไม่ออกเลย
นี่เขาเฉลยให้แล้วนกเขา
อ๋
<laughs>
ใช่ไหม
อ
นกเขาไม่ใช่นกเราใช่ไหมคะ
เออ นกเขาเหรอ
ใช่นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะโอ้เยี่ยมมากๆเลยเอาใครอยากถามอะไร ใครอยากถามอะไรเด็กหญิงบุญช่วยอีกมาเลยเมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าถามบอกว่าไปทัศนศึกษามาเหรอคะ ที่ทะเล <laughs> ใช่ไหมเราไปทัศนศึกษาที่ทะเลมาใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกไหมคะ
สนุก
อยากไปอีกไหมคะ
อยากไปค่ะ
อยากไปอีกใช่ไหมคะถ้าไปอีกเนี่ยจะไปทำอะไร
ไปเล่นน้ำทะเลค่ะ
<laughs> อยากเล่นน้ำทะเลนะอ้าวนี่ถามอยู่บอกว่าอะไรเอ่ยมองไม่เห็นอยู่ในหน้าเรามองเห็นทางอย่างเดียว
<laughs>
อะไรเอ่ย
ปลา
มองไม่เห็นอยู่ในหน้าเรามองเห็นทางอย่างเดียวคำตอบคือ
ไอซ์
อะไร
จมูก
จมูกจมูกถูกไหมคะ
จมูกมองเห็นเลิศอ่ะ
ครูนกเล็กซื้อแผ่นพยัญชนะมาจากไหนครับ ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อจาก Facebook
ซื้อมาจาก Facebook <laughs> ซื้อมาจาก Facebook เดี๋ยว อาทำ เดี๋ยวชี้เป้าให้เนาะ
ใช่สาธิตแผนทุกครั้ง
เดี๋ยวชี้เป้าให้โอเค ว้าพี่ถูกใจมีแฟนหรือยัง
ยังไม่ม
ยังไม่มีนะ
ี
เด็กหญิงบุญช่วยมีแฟนหรือยังคะ
มีแฟนแฟน YouTube ไปแหละ
เอ้ย ปากหวานนะเนี่ย
<laughs> แฟน YouTube มีทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ว้าว
ว้า วของจริง พอประมาณ
อืม <laughs> อ่า น่ะมาจังหวัดอะไรเอ่ยเล็กที่สุด จังหวัดอะไรเล็กที่สุด จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรเลยเล็ก
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรเล็กที่สุด
ละเอ็ด
ร้อยเอ็ด ถูกไหม
สมุทรปราการ สมุทรปราการ กรุงเทพมหานครกรุงเทพ
คุณนกเล็กตอบว่าเป็นจังหวัดสมุทรสงครามนะคะจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยเนาะ
สมุทรสงคราม
แมวอยู่ไหน แมวอยู่ไหนจังหวัดอะไรร้อนที่สุด <laughs> จังหวัดอะไรร้อนที่สุด
ทั่วไทยเลยได้ไหมคะ
จังหวัดประเทศไทย <laughs> คุณนกเล็กตอบเลยจังหวัดประเทศไทยร้อนที่สุดอยู่ตรงไหนก็ร้อนเนาะ อ๋อแมวอะไรอยู่ในดินแมวอะไร แมวอะไรอยู่ในดินคะ แมวอะไร
แมวอะไรหัวใจ
เอาแม่ว่าอะไรยาย
ไม่รู้สิแมวอะไรอ่ะ
<laughs>
แมวอะไรมันจะอยู่ในดินได้
นั่นน่ะสิ
แมวอะไรอะแมวอะไรอยู่ในดิน แมวอะไร
แมว แมว
แมวกันแมวกัน แมวกันเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย
แมวกันคืออะไรอ่ะ
มันแก้วไงเย้
<laughs>
เออ
แกงเทโพก็มีปอกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูปอไก่ผัดผักคะน้าปอน้ำพริกแมงดาปลาทูปอไข่ยัดใส่ไส้หมูปลาดุกฟูน่ากินน่ากิน
เอ้ายายเต้นหน่อย โอ้ยเพลงนี้นี่ครูนกเล็กร้องนี่เสียงประหลอดแตกมาก <laughs> เดี๋ยวกลับมาร้องใหม่ดีกว่าเนาะอ่ะแผ่นพยัญชนะซื้อจากไหนครับเดี๋ยวจะชี้พิกัดให้นะคะจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวชี้พิกัดให้ เผลอๆเราอาจจะทำ
<laughs> อะไรเอ่ยเกิดมาเป็นคู่แต่ไม่เคยเห็นกันอะไรอ่ะ อะไรอะคะ
หูเหรอหู
อะไรเกิดมาเป็นคู่ หูเออหู หูใช่ไหม
หู แขน
ใช่ถูกต้องเกิดมาเป็นคู่ไม่มองเห็นกันน่ะมีหูแหละ
เออเนี่ยหูมันอยู่คนละข้าง
ใช่ มันอยู่คนละฝั่งไง
อ่ะสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
I am sorry
จักรจี้หัวใจ
I am ตกใจเพราะน้องหนูคนนี้
ได้ตก
<laughs> เอออ่ะ แมวเล้า
เมาแล้ว
แมวเล้า <laughs> เมาแล้ว อยู่ในดินเนี่ยแมวกันมันแก้วมาแล้วจ้าหนูดีสวัสดีนะคะ อ่า แล้วสนุกไหมล่ะติ๊กทีทีสนุกไหมล่ะสนุกไหมสนุกค่ะ อ่ะไหนมีใครปิดเทอมแล้วบ้างเนี่ย ฟ้าใสมาโรงเรียนตอนปิดเทอมแต่มีคนน้อย มาเรียนด้วย มีใครปิดเทอมแล้วบ้างคะครูนกเล็กยังไม่ปิดนะเพราะว่าเด็กๆยังไม่ได้สอบมีใครสอบแล้วยังเอ่ย มีใครสอบแล้วบ้าง มีไหม สอบหรือยัง นี่มาสัมภาษณ์คุณยายดีกว่ามา อ่ะมาคุณยายคุณยายคุณยาย เดิมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยอ่ะวันนี้เรามาถามประวัติคุณยายกันดีกว่า อ่ะใครอยากรู้อะไรอยากถามอะไรคุณยายมาถามเลยคุณยายเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ
จ้ะ
อ๋ออยู่อำเภออะไรคะ
อำ ด้านซ้าย
อำเภอด่านซ้ายเอ้าอย่างนี้ก็พูดภาษาเมืองเลยได้ต่อ
ก็ภาษาเมืองเลยนะอยู่เนี่ยพูดเนี่ย
ไหนอันนี้มันภาษาไทยเราคุยภาษาไทยกันอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม เราพูดภาษาไทยกันอยู่ไหนพูดภาษาเมืองเลยสิกินข้าว
กินข้าวตักน้ำ
เอาไม่พูดภาษาเป็นภาษาเลยสิภาษาเลย ภาษาด้านซ้ายพูดว่าไงกินข้าว
ก็กินข้าวนี่แหละ
ไม่ใช่
กิน
กินเขา แมนบอ
<laughs>
แมนบอเออแมนบอแม
แมน
แมนเนี่ยกินเขา
แมนแล้ว
แมนแล้วคุณยายอายุเท่าไหร่บอกอายุได้ไหมบอกอายุได้ไหม
ได้
คุณยายอายุเท่าไหร่จ๊ะ
74 ปี
74แล้วนะคะหวยออกแล้วจ้าวันนี้ ไม่ได้ออกเลขนี้ด้วย <laughs> เออ
<laughs>
นะ เหมือนภาษาอีสานเลยครับ เหมือนเป็นภาษาลาวเนาะภาษา ด่านเข้าใจไหมภาษาเลยอ่ะเป็นลาวอีกกลุ่มหนึ่งคือภาษามันมีหลากหลายสำเนียงมากเลยนะ
มันแต่ละหมู่บ้านนั้นมันเว้าบ่คือกันหรอก
อีสานก็มี ใช่ขนาดอีสานเนี่ยสำเนียงก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะ
แต่ละหมู่บ้านไปคนละอย่าง
ใช่ แมนแมน แมน ครูครับเหมือนจะพูด อยากฟังเหมือนจะพูดอยากฟังก้อนแมวเอ๋ยแมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียวอ้าวยายร้องตามเลยดีกว่า แมวเอ๋ยแมวเหมี
เมียวเมียว
ยว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา
รัก ปะเปียว
อ้าวร้องตามสิ <laughs> เออ
<laughs> อ่า
ไม่อ่านหนูเลยพิมพ์คะอ้าวว่าไงว่าไงว่าไงพิมพ์มาพิมพ์มา ไทยอยู่ในอะไร ไทยอยู่ในเอเชีย ไทยอยู่ในผัดไทย <laughs> หรืออะไร ไทยอยู่ไหนเอ่ย ไม่อ่านคอมเมนต์หนูเลยอ่าน เดี๋ยวครูขอโทษครูขอโทษ มา ไหน พิมพ์มาพิมพ์มาครูก็พยายามทยอยอ่าน ทยอยอ่านเมื่อก่อนดูบ่อยมากเลยครับผจญภัยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะป.1แน่ป.1อะไรเนี่ยป.1ป.1 ดีอะไรเนี่ย ดูถูกหวยเหรอใครถูกหวย ใครถูกหวยคะวันนี้ครูนกเล็กไม่ถูกหวยอะ หวยออกไม่ถูกหวยเลยใช่เฉลยไทยอยู่ใน จออยู่ในเจอเธออยู่ในใจอ๋อไทยอยู่ในเจอเธออยู่ในใจโอเค เยี่ยมเลย พิมพ์มาพิมพ์มา ซุปอะไรมีอาหารเยอะที่สุด ซุปอะไรมีอาหารเยอะที่สุดพระอะไรเรียกเป็นตัว พระอะไรเรียกเป็นตัว พระอะไรคะ พระอะไรเรียก
พะ อ่ะ
ไม่รู้จริง
พระอะไรเรียกเป็นตัว พะโล ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย แบมแบมถามที่ถูกใจมีแฟนหรือยัง ถูกใจโตไวมาก ผมดูตั้งแต่ตอน6 ปีที่แล้วขอบคุณมากนะคะ
ปีแล้วพ่อประเทศไทย
<laughs> นายพม่าบอก I love you love you too much so much
So much well
พระอะไรไม่โกนครับผม พระอะไรไม่โกน พระอะไรไม่โกน
พระอะไรอ่ะ
พระอะไรอ่ะ
พระอะไรไม่โกนเหรอ
พระอะไรไม่โกน ซุปไก่สกัด ซุปไก่สกัด หนูชื่อชมพู่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี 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 คุณเล็กได้โดนไฟทีไรน้ำตามันจะแบบไหลตลอด ต้องคอยเช็ดน้ำตาปาดน้ำตา มาค่ะ อยากคุยอะไรกับคุณยาย อยากเมาส์ อยาก ถามอะไรมาเลย มาเลย ถามเลย เฉลยพระเอก โอเค ชินจังบอกว่านี่คือสระอี เอาฮอนกฮูกมาใส่ <laughs> นี่คือสระอี เอาฮอนกฮูกมาใส่ อ่านว่า
อ่านไม่ได้อะ
<laughs> ปลาอะไรขึ้นเขาได้ เอายายตอบบ้างสิเนี่ย ปลาอะไรขึ้นเขาได้
ปลาอะไรของแกปลาอะไรขึ้นเขา
ปะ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 
ปลาอะไรคะ
ปะอะไร
อ่านผิดค่ะ ชมพู ไม่ใช่ชมพู่ อ๋อ โอเค ครูนกเล็กขอโทษนะคะ หนูชื่อพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เหลืออีก3 นาที
อ่ะ เดี๋ยวครูนกเล็กจะไลฟ์อีก3 นาทีนะ มาไวไปไวไหม <laughs> หมาอะไรบินได้
มาโพนี่
หมานะหมา คืออะไรขึ้นด้วยพอ มกรากุมภา
กุมภามีนา
มีนา มีเม้นมาด้วย กัน
เมษา
อะไรนะ เอาใหม่ 1 2 3 มกรากุมภา
มี
มีนา เมษาพฤษภา
เมษา พฤษภา
มิถุนา
มิ
กรกฎาสิงหา
สิงหา
กันยา มาแล้วเพลงมาแล้ว มาร้องไปพร้อมกันเลยทุกคน
ปีหนึ่งมี12 เดือน เดือนหนึ่ง
ยายเต้นด้วย
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมี30 วัน วันหนึ่ง วันหนึ่ง วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง เดือนหนึ่ง 44 นาที มกรากุมภา
กุมภามีนา
เมษา
ร้องไปพร้อมกันเลย
กรกฎาสิงหากันยา ตุลา
พฤศจิกา
ธันวา
เอ้ย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
มี12 เดือน
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งมี30 วัน วันหนึ่ง วันหนึ่ง วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง
คนหนึ่งบอกว่า30คนหนึ่งบอก31
มี60 นาที มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ปีหนึ่งมี12 เดือน เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมี30 วัน วันหนึ่ง วันหนึ่ง วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง
มี60 นาที โอ้ เก่งมาก ๆ เลยนี่พิมพ์มาถูกด้วยนะโหหลายคนพิมพ์ชื่อเดือนมาถูกต้องเลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคน
เออ ครูนกเล็กปิดเทอมวันไหนเหรอคะนู่นเลยครูนกเล็กจะได้ปิดเทอมก็คือเมษาเลยนะคะ
จอจานใจดีชอชิงตีดำชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามที
จบเพลงนี้ก็ bye bye
ยอหญิงโสภา
ร้องไปพร้อมกันเลยนะคะอ้าวยายร้องด้วย
คุณหัน
ทอทานเข้ามาลอง
ลองตักคูนาน อ่านก็มาลองนั่งโดหน้าเขา
อ้าวร้องด้วยด้วย
เดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็ก
ต้องไม่มอง ตามหลังตุ้ง
เก่งมากเด็กหญิงบุญช่วย
อดทน
ทอทงคนนิยมนอนหนู
บอกไป ไม้ทับผม พอปาตากลมพอพึ่งทำรังพอฟ้าทนทาน จังฟันสะอาดจัง กลางไป มาคือคัก ยักษ์เกลือใหญ่ เรือหายไป ละลิงไปลาวแหวน ยา เงียบเหงา หมดยาว ใจ ใจ ก็สุราตะพยองก็อ่านอย่างงอ ลูกตาโต
โอเค นะเพลงพยัญชนะของครูนกเล็กเองนะคะโกโกวามาครับ <laughs> พอต้องแต่งเดี๋ยวก็ไม่ได้อ่านแชร์หนูค่ะเอาว่าไงลูกอ่านแชร์หนูว่าไงว่าไงว่าไงอยากให้พี่ถูกใจเต้นเพลงน้องแม่น้องออนนิวโอเคตัวอะไรเอ่ย
โกโกวา ไอ้หนุ่มทรง
มีหาง
เดี๋ยวถูกใจจะเต้นให้ดู ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเส่งจนท่อรักสาวทรง
อ่ะ ซอ
รักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิวไปจัดปีดาวจะผ่อนชิวๆแต่ปุกกระปิ้วแบบบ้องติดไปอะไรสักอย่าง
เออ อื ม พ่อตอนเต้นไลฟ์สดบ้างสิ พ่อเออพ่อต้องดูหลังบ้านนะคะดูข้างหลังบ้านอยู่นะ
ก็ตอนเต้นไลฟ์สดมาสิ
พ่อตอนเต้นไลฟ์สดบ้างสิ หมายถึงพ่อน้องถูกใจใช่ไหม โอเคช่องจริงจ้าช่องจริงจ้าช่องจริงเนี่ยครูนกเล็กก็อยู่เนี่ย โอเค วันนี้ เราก็ได้ คุยกันสนุกสนานนะ ได้มาพบกันใน YouTube นะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่มา ร่วมสนุกสนานมาเล่นด้วยกันมาคุยด้วยกันนะคะพรุ่งนี้ไลฟ์เวลาไหนเดี๋ยว ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะพรุ่งนี้พอดีว่าพรุ่งนี้ครูนกเล็กมีถ่ายงานนะไปโลตัสนะคะ แล้วก็ กลับมามีถ่ายสปอนเซอร์ต่ออีกแล้วก็มีถ่ายคลิปในช่องด้วย ก็เดี๋ยวจะดูให้อีกทีหนึ่งเนาะว่าเราจะมาคุยกันอีกเมื่อไหร่นะคะก็ขอให้ติดตามแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะ support เป็นกำลังใจให้ครูนกเล็กน้องถูกใจแล้วก็ยายบุญช่วยอยู่นะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ